จะเป็นเอเจนซี่ศัลยกรรมเกาหลี ต้องเริ่มยังไง ต้องจบอะไร ต้องมี skill แบบไหน และความท้าทายที่ต้องเจอ วันนี้คุณลีจาก KBC จะมาช่วยเราไขคำตอบกัน ไปฟังกันเลย
สวัสดีครับ ผมลีนะครับ เป็นที่ปรึกษาการเริ่มต้นธุรกิจเอเจนซี่ศัลยกรรมเกาหลีครับ ต้องบอกก่อนครับว่าการทำธุรกิจนี้เนี่ยเป็นรูปแบบของธุรกิจส่วนตัวนะครับ จบอะไรมาก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ ขอแค่คุณมี passion และก็ความตั้งใจนะครับเกี่ยวกับการแพทย์และความงามฉบับเกาหลีครับ ต้องเริ่มต้นยังไงในสายงานนี้นะครับ การเป็นที่ปรึกษาศัลยกรรมนะครับจะต้องมีความรู้เชิงการแพทย์ เพื่อแนะนำเทคนิคศัลยกรรมที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละท่านครับ ซึ่งจะต้องผ่านการ training แล้วก็การสอบรับ license ก่อน ถึงจะเริ่มต้นทำธุรกิจได้อย่างมืออาชีพครับ แต่ว่าทางเรานะครับก็จะมีการจัด training ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจเข้า training เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ skill อะไรที่ควรต้องมีถ้าจะทำธุรกิจเอเจนซี่ศัลยกรรมเกาหลี 1. ครับ จะต้องมีทักษะการสื่อสาร เราจะต้องเข้าใจให้ได้ครับว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไร มีความกังวลส่วนไหนทำไมเขาถึงอยากทำศัลยกรรม แล้วเสนอวิธีแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมที่สุดให้กับลูกค้าครับ 2. การทำงานเป็นทีมครับ เพราะว่าเรานะครับจะต้องทำงานร่วมกับทีมงานส่วนกลาง เพื่อให้บริการลูกค้าอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพครับ 3. ความรับผิดชอบ เราจะต้องให้บริการลูกค้าอย่างเต็มที่ และไม่หลีกเลี่ยงหน้าที่ของการเป็นที่ปรึกษา ทั้งในส่วนของการให้คำแนะนำก่อนผ่าตัด การดูแลลูกค้าที่ประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็การติดตามอาการหลังทำศัลยกรรมครับ ความท้าทายในสายงานนี้คืออะไร คุณจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะการทำศัลยกรรมนะครับจะมีเทคนิคใหม่ๆออกมาอยู่ตลอด ซึ่งถ้าเรามีความรู้ในส่วนนี้เยอะนะครับ เราก็จะสามารถให้คำปรึกษาลูกค้าได้อย่างเชี่ยวชาญ และมีความน่าเชื่อถือครับ
ฟังจบแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ ใครสงสัยตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ส่วนใครฟังแล้วสนใจสมัครเป็นเอเจนซี่ศัลยกรรมเกาหลีกับเราได้เลยนะคะ